เรื่องแปลกแต่จริงบางทีไม่เคยได้ยิน5เรื่องนี้มีที่มาไม่ได้โมนะ แต่มีที่ไปที่มาลองฟังดูแล้วคุณจะเข้าใจ เรื่องที่1หมึกตัวเดียวแต่มีหัวใจถึง3ดวงหมึกทะเลตัวลื่นๆว่ายน้ำอย่างสง่างามแต่น้อยคนนักจะรู้ความลับที่มันมี3หัวใจของมันไม่ใช่แค่ดวงเดียวแต่มีถึง3ดวงให้เราต้องเปล่งเสียงว้าวเปรี้ยว เรื่องที่2เกาะแมวในญี่ปุ่นแมวมากกว่าคนซะอีกญี่ปุ่นมีเกาะหนึ่งชื่อว่าอาโอชิมะแมวเต็มถนนเหมือนเดินบนพรมหรูหราประชากรแมวมากกว่าคนชนิดเกินต้านใครรักแมวต้องไปให้ได้สักครั้งก่อนตายผ่าน เรื่องที่3น้ำลายของเราเยอะพอที่จะเติมสระว่ายน้ำได้น้ำลายวันหนึ่งอาจดูไม่มากแต่รู้ไหมว่าหากสะสมมันทุกๆวันจาก1ปีผ่านไปเธอจะต้องร้องโอ้เพราะพอที่จะเติมเต็มสระว่ายน้ำใหญ่โต เรื่องที่4ผึ้งจดจำหน้าเราได้จริงไม่ใช่แค่บินบินผึ้งไม่ใช่แค่แมลงที่ตอมดอกไม้แต่มันจำใบหน้าเธอได้อย่างง่ายดายเหมือนกล้องวงจรปิดในร่างจิ๋วบินไวนักวิทยาศาสตร์ยืนยันแล้วไม่ใช่เรื่องไร้สาระไง เรื่องที่5พืชก็มีเสียงแต่อยู่ในคลื่นที่หูเราไม่ได้ยินพืชไม่ใช่แค่ยืนเฉยๆไร้ชีวิตชีวาแต่มันมีเสียงแบบที่หูเราไม่ได้สัมผัสมานักวิทยาศาสตร์จับคลื่นเสียงเวลาโดนตัดหรือเจ็บราวกับมันกำลังร้องโอ๊ยเบาๆให้เราเก็บ ถ้าชอบแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ไว้แล้วกดติดตามไว้เรื่องเล่าต้องรู้จะมาอีกแน่ๆให้ความรู้แบบสนุกฟังแล้วต้องแชร์